ว้าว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  อือนั่น นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น อือหือ มาวันนี้ตึ๊บเลย วันตึ๊บเลยโอ้ อือหือ โอ้ พร้อมกันแล้วที่นาโอ้ตัวนี้ยางโอ้ตัวนั้นพร้อมแล้วเออ โอ้สวยแจ๋วเลย โอ้โห สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวน์ฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ สนใจนะครับปรึกษาพูดคุยนะฮะหรือชอบน้องนะครับเบอร์ไหนแจ้งได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับนะฮะ วันนี้ต้องพามาชมนะครับเอ่อบรรดาเด็กๆเพศผู้เพศเมียนะครับเลือดสูงเมืองหนาวนะฮะก็ตอนนี้โอ้โหหลายๆโครงการประกาศกันมาปังปังปังเยอะมากเลยหนึ่งในโครงการนั้นเป็นเรื่องของเอ่อสายพันธุ์เมืองหนาวกันด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เพศผู้นะครับนะฮะไปเพิ่มอัตราการผสมติดนะครับสำหรับเอ่อวัวโซนหนาวนะครับก็คือเช่นอาจจะไปผสมกับเอ่อวัวโซนร้อนนะนะครับอ่ะ ก็ ตั้มพอมีนะครับให้เลือกให้ชมอายุก็เป็นพวกอายุที่แบบว่าเขาเรียกอะไร เอ่อแอดแอดออดออดนะแอดแอดออดออดนึกออกไหมแอดแอดออดออดก็คือใกล้ละที่จะเอ่อเข้าลุยหรือบางตัวเนี่ยไปถึงอาจจะลุยได้เลยเพราะอย่างที่เรารู้กันครับว่าสายพันธุ์ยุโรปนะครับหรือสายเมืองหนาวเนี่ยนะครับมันเป็นสายค่อนข้างจะไวแล้วก็เอ่อมันความพร้อมมันค่อนข้างจะไวก็มาเดี๋ยวตั้มจะดูให้นะว่าเอ่อจะเอาแบบที่เอาไปเลี้ยงต้อยเอาไปชำหรือว่าจะเอาแบบว่าเอ่อไปเนี่ยโอกาสได้ขึ้นผสมเลยเนี่ยนะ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 ครับแล้วก็สายพันธุ์ค่อนข้างจะตรงนะเพราะว่าเป็นต้นเหล่านะครับนะฮะชุดนี้เป็นต้นเหล่าของเอ่อตัวของสายพันธุ์ที่จะไปเป็น Beefmaster นะครับในอนาคตนะครับแต่นี่ไม่ใช่ Beefmaster นะจะไปเป็นต้นเหล่านะครับนะครับเพราะว่าต้นเหล่าของ Beefmaster ก็จะมีเอ่อสายพันธุ์ Shorthorn Hereford แล้วก็เป็นบราห์มันนะครับบราห์มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของตั้มเนี่ยนะฮะเอ่อส่วนใหญ่เนี่ย Shorthorn เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up นะครับตั้มใช้คำนี้นะส่วนใหญ่ของสายพันธุ์ตั้มจะมีเอ่อ Shorthorn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็นเอ่อโซนหนาวเลือดสูงเนี่ยอย่างตัวนี้นี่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 ก็พร้อมนะพร้อมนะเพราะว่าตรงส่วนตรงส่วนของลูกอัณฑะเนี่ยเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วอย่างเงี้ยเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วแปลว่าก็เออน่าจะเต็มน่าจะไปแล้วไปต่อได้เลยนะ นะโอ้ดาดาดานี่ก็ใช่นี่ก็นี่ก็พร้อมนะ นะครับตั้มส่วนตั้มจะดูจากลูกอัณฑะโอ้โหตัวนี้ก็สวย นี่ก็สวยโอ้ โอ้โหสวย นะสวยมากถ้าถ้ายังไงง่ายๆเลยอาจจะแคปหน้าจออะไรก็แล้วแต่เอาที่แบบว่าเออสะดวกนะครับในสามตัวนี้แต่ว่า นะเอาไปก็ว่าเนี่ยเดือนสองเดือนนี้น่าจะน่าจะอึดอัดกันแล้วนะ น่าจะอึดอัดไอ้นี่ก็ไม่ธรรมดานี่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 รู้ว่าทำไมนั่นน่ะลึงมันออกมาจากปอกแล้วสวัสดีครับคุณยูดีฮันนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยลึงมันออกจากปอกแล้วเนี่ยเนี่ยแปลว่าความพร้อมมีค่อนข้างจะเยอะนะครับ นะฮะนี่นี่นี่ตัวแดงๆจะไว้ใจได้กานะฮะนะฮะนี่ แบบนี้เลยส่วนน้องน้อยนะครับตัวดำนั่นก็จะเป็นเอ่อ ออกเป็นแนววากิวหน่อยๆนะน่าจะใช่เนี่ยเพราะว่าก้นมันออกแหลมๆนะครับก้นแหลมๆนะฮะก็จะมีเอ่อตรงส่วนของสีแดงๆค่อนข้างเยอะตั้มพับดูฝั่งนู้นนะ โอ้โหอันนี้ตัวล่ำมากตัวล่ำมาก อันนี้เบอร์อะไรลูกตัวนี้เบอร์หกเก้ามั้งเนี่ย อ่าตัวนี้เบอร์หกเก้า เอ ที หกเก้า นี่ตัวนี้ไข่พัฒนาแล้วก็คือเอ่อเป็นพวกสายพันธุ์ไม่มีเขาด้วยนะครับเพราะว่าอ่าเป็นลูกเจ้าน้ำขึ้นนะฮะเจ้าน้ำขึ้นจะเป็นวัวสายพันธุ์ไม่มีเขา นะครับผมพาไปดูฝั่งนี้ใกล้ๆ เนี่ยเนี่ยคู่นี้ก็ได้นะ เนี่ยคู่นี้ก็เอาเรื่องแล้วนะเนี่ยคู่เนี้ย เนี่ยคู่นี้เอาเรื่องแล้วนะ เริ่มปีแล้วอ้าวนี่ก็นี่ยิงตัวนี้ยิ่งใช่เลย นี่ของดีเลยตัวนี้นะครับด้วยคือเรื่องอะไรเรื่องของความสูงแล้วนะครับแล้วก็ความเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วคุณเพิ่มอัตราการผสมติดนะครับแปดสิบเซนอัพแน่นอนโอ้สูงนี่ก็มีหลายตัวเหมือนกันนะ นี่ตั้มดูมีประมาณห้าหกตัวนะมีประมาณห้าหกตัว คุณชอบังรักบอกหล่อทุกตัวเลยขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วฝากไว้กดแชร์ด้วยครับดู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 เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมมันพร้อมเนี่ยมันพร้อมพร้อมแล้วพร้อมจัดเลยหลายตัวเลยขึ้นแล้วก็ลึงแทงออกเลยนะครับขึ้นแล้วลึงแทงออกซะด้วย โอ้โหไปไปกันต่อ คุณวรวรวัฒน์บอกว่าสวยงามมากครับมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของไหมราคาน่าจะแรงอยู่ที่มองเห็นด้านพันธุกรรมแค่ไหนครับ แต่ละคนสายตาหรือว่าความคิดจะไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเล็งเห็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับเขาก็จะมองไปอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเล็งเห็นพันธุกรรมน้อยลงก็จะมองไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นอยู่ที่สายตาคนมองเห็นพันธุกรรมแล้วก็แน่นอนครับการที่มองเห็นการที่จะเปรียบเทียบก็คือจะต้องแบบไปหลายๆสถานที่นะครับลองไปดูว่าเออที่นู่นที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับแต่ถ้าคนใช้คำว่านั่งเทียนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีเอ่อเรื่องของเอ่อการไปสำรวจนะครับหรือว่าเป็นการรีเสิร์ชนะฮะเพราะฉะนั้นต้องแล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นเอ่อคุณค่าของพันธุกรรมมากแค่ไหนนะครับเพราะตั้มบอกแล้วตั้มไม่ได้เลี้ยงแค่วัวที่เอ่อโตขึ้นมาแล้วไม่มีเป้าหมายเลี้ยงเพราะว่าเขาว่าดีนะครับนะฮะตั้มเลี้ยงเนี่ยคือเรียกต้องพิสูจน์ด้วยทั้งตัวเลขนะครับแล้วก็สามารถบอกได้ว่าไอสายพันธุ์นี้เอาไปทำอะไรนะครับนะฮะแล้วก็มันโดดเด่นด้านไหน นะครับมันจะมีแต่แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันจะมีความโดดเด่นความเฉพาะของมันอย่างไอ้เจ้าสายพันธุ์ Shorthorn เนี่ยที่ตั้มใช้เนี่ยมันเป็นตัวเพิ่มตรงส่วนหน้าตัดนะครับของสันในเพราะฉะนั้นตรงหน้าตัดสันในที่มีความกว้างขึ้นและใหญ่ขึ้นนะครับประกอบกับลำตัวที่มันยาวคุณก็จะได้เรื่องของส่วนของพรีเมียมแล้วแน่นอนครับนะฮะตรงส่วนของปลายทางที่เป็นเอ่อโรงรับนะฮะโรงรับปลายทางสุดท้ายเขาก็จะถามว่ามีอีกไหมมีอีกไหมเพราะอะไรครับเขาได้ตรงเนื้อตรงส่วนพรีเมียมเข้าไปใช้งานค่อนข้างจะเยอะนั่นนั่นคือสิ่งที่ตอบโจทย์การตลาดนั่นแหละครับนั่นนั่นคือบอกว่าแล้วแต่ว่าใครจะมองเห็นพันธุกรรมนะครับว่าดีมากน้อยแค่ไหนด้วยนะฮะ คุณซอซอสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ตัวนี้ก็สวยนะตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบสองตัวนี้ไซส์ประมาณขวบหนึ่งนะเบอร์เจ็ดสิบสองตัวนี้ โอ้เอาเรื่องเลย นะเอาเรื่องคือมันเป็นวัวลึกนะแต่หลังมันไม่แอ่นครับมันเป็นวัวลึกหลังไม่แอ่นหลังตัวยาวๆนะฮะแล้วดูความตนกไม่มีเลยเนี่ยนะครับมันบอกมันเป็นเลือดสูงนะฮะมันเป็นเลือดสูงแล้วดูสังเกตลักษณะของความหนาเนี่ย เนี่ยความหนามันออกมาให้เห็นแบบตึงตังๆเลย นะครับต่างมากนะฮะต่างมากส่วนถ้าแบบว่าเป็นออกแนวแบบว่าเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แม่เขาเป็นเอ่อชาโลเล่นะครับพ่อเป็น Shorthorn เนี่ยก็จะออกมาเป็นแมวนี้ แต่ตัวนี้เนี่ยไข่แบบลง ใครที่คิดว่าเอออยากทำวัวพวกวัวเนื้อหนักกระดูกใหญ่นะตั้มแนะนำตัวนี้เลย แคปหน้าจอไปนะแล้วส่งมาให้ตั้มได้ inbox ตัวนี้แนะนำ นะครับแล้วก็ไม่เสียเวลาด้วยไข่เคยลงแล้วนะฮะไข่เคยลงแล้วนะครับไข่เคยลงแล้วต้องว่าของดีเลยแหละอย่างนี้นะครับนะฮะของดีเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าตอนนี้หลายๆค่ายแล้วก็เกิดเรื่องของ โรงเรียกโรงเชือดที่อยู่ในเอ่อพื้นที่ในทั่วประเทศไทยตอนนี้เยอะนะแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญเลยที่เราต้องเร่งเรื่องของเอ่อต้นน้ำที่มีอัตราการเติบโตที่ต้องไวขึ้นนะครับนะฮะตอบโจทย์กับเอ่อสิ่งที่ปลายทางตอนนี้ออกมาโหมโหมก็นำมันใหญ่เลยว่าต้องการวัวสี่ร้อยโลขึ้นนะครับนะอีกที่หนึ่งก็ต้องการเป็นสายพันธุ์วัวเมืองหนาวนะฮะก็ มีแล้วก็บางที่ก็เอ่อออกมาแย่งชิงตลาดเช่นเอาไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้โห เขาไม่สนแต่ตั้มสนว่าอัตราแลกเนื้อหรือการเติบโตต่อวันมันต้องดีมากๆเนี่ยครับอย่างชุดนี้ไซส์ประมาณสักขวบตัวนี้ขวบนิดๆนะแต่ตัวนี้พร้อมแล้วล่ะเพราะว่าตรงส่วนของลูกอัณฑะตัวนี้ประมาณเพิ่มขอดูก่อนนะ เอ่อตัวนี้ประมาณเกิดประมาณ กุมภาก็ ตอนนี้เดือนสิบตั้งตีประมาณสักยี่สิบสองเดือนเนี่ยเนี่ยยี่สิบสองเดือน นี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ยี่สิบสองเดือนนะฮะแล้วดูฝั่งนี้โอ้โหนี่ก็ไม่ธรรมดา บึ้มเลยแต่คนนี้ไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งครับนะฮะหนาวนี้ก็น่าจะเอาแล้วล่ะตึ๊กตักแล้วตึ๊กตักแล้วเนี่ยเนี่ยหนาวนี้ก็ต้องตึ๊กตักแล้วเฮ้ยฝั่งคู่นี้สวยคู่นี้สวย นะครับคู่นี้สวยเลยโอ้โหดูความหนาความลึกความอวบอันโอ้โหตัวหลังนี่ นี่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 โอ้โห ไอ้ไอ้แก๊งนี้มันไม่ธรรมดานี่หว่าเนี่ยสี่ตัวนี่เออนี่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 ไอ้สามตัวนี้เท่าที่อ่าแต่ถ้าใหญ่หน่อยแบบไซส์แบบยี่สิบเดือนก็ตัวนี้เลยตัวนี้พวกนี้ไซส์ขวบหนึ่งโว้ เฮ้ยพ่อหนุ่มไม่ธรรมดาเนี่ยเราอ่ะโอ้ดูสิเนี่ย โอ้ได้ชุดนี้ไปนะรับรองเลย บ้านแตกร้องหาตัวเมียกันทั้งวันเนี่ยอย่างเงี้ยร้องหาตัวเมียกันทั้งวันนะครับแล้วลองคิดภาพดูว่าเอ่อ ในข้อกเนี่ยท้องทั้งหมดเนี่ยโดยแบบสบายใจนะครับแบบสบายใจแบบนี้มันจะดีมากแค่ไหนอะดูสิโอ้โหดู โอ้เอาเรื่องเอาเรื่องโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวที่สี่แต่ตัวนี้น่าจะอายุน้อยหน่อยอายุน้อยหน่อย อายุน้อยหน่อยดูยังไงเหรอครับเพราะว่าความลึกมันยังไม่มากพอเนี่ยดูพวกนี้ลึกมหาศาลเนี่ยดูลึกลึกมากยาวลึกหลังไม่มีแอนเลยดู แล้วก็แบบหนาๆกันทั้งนั้นเลยครับนี่แบบนี้นี่ อยากได้พ่อพันธุ์เนี่ยคิดถึงชาวฟาร์มจะเป็นเมืองหนาวหรือเป็นบราห์มันเลือดร้อยหรือเป็นบราห์มันเลือดสูงนี่ตั้มมีแบบว่าให้แบบว่าเรื่องหนำใจหนำใจแล้วก็แน่นอนครับเป็นฟาร์มปิดนะครับนะฮะไม่ได้ออกไปข้างนอกนะไม่ได้เป็นเป็นเป็นฟาร์มปิดไม่ได้ออกนอกเรื่องโรคทั้งติดต่อก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องเรื่องของเอ่อพฤติกรรมความเชื่องเนี่ยนะครับนะฮะที่มีมีตั้มคัดไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของความเชื่องเนี่ยมันมีอยู่ติดตัวไปด้วยนะครับเพราะนั้นอันดับแรกเลยถ้าคุณห่างไกลจากเชื้อแท้งนะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะเชื้อแท้งมันติดจากอะไรรู้ป่ะมันติดจากเรื่องของสารคัดหลั่งทั้งหมดเลยมันติดจากเรื่องสารคัดหลั่งทั้งหมดเพราะนั้นถ้าไปแบบอยู่ในชุมชนที่มันใหญ่ๆที่เราไม่รู้จักนะครับเป็นเป็นสารที่เปิดเนี่ยโอกาสเนี่ยที่มันจะติดไปอ่ะมันเหมือนคล้ายๆเหมือนเอดอะมันก็จะติดไปด้วยนะจ๊ะมันจะติดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่เป็นฟาร์มปิดแบบลุงเชาวน์ฟาร์มเนี่ยที่เลี้ยงวัวมาห้าสิบกว่าปีเนี่ยแบบเนี้ยการจัดการเรื่องโรคก็ง่ายนะครับนะฮะเอ่อต้นสายปลายเหตุก็ง่ายการมีตัวตนที่มีอาคารแบบชัดเจนก็ เลี้ยงมาห้าสิบกว่าปีอ่ะ มันเป็นอะไรที่สามารถที่จะบอกตัวตนได้มากพอสมควรสวัสดีครับพี่วุฒิสุดหล่อสวัสดีครับนะฮะแล้วก็แน่นอน ชุดนี้ ที่เห็นวัวอวบๆหนังแบบมันๆก็อยู่ในคอกที่ไม่มีมุ้งอีกเช่นเดียวกัน ก็อยู่ในคอกที่ไม่มีมุ้งอีกเช่นเดียวกันก็ใช้นวัตกรรมเหมือนเดิมก็คือตัวรัดหลังสองเดือนเนี่ยถ้าตั้มเห็นมันมียุงเยอะนะแบบมันปั่นหางเยอะนี่มันไม่ปัดเลยใช่ไหมถ้ามันปั่นหางเยอะเนี่ยตั้มใช้รัดหลังเลยตั้งแต่ตะโนไปถึงโคนหางเลย สองเดือนเนี่ยมันเค็มได้ประมาณสองเดือนนะครับจะช่วยเรื่องของเอ่อยุงที่มากัดแล้วก็เรื่องของตัวแมลงดูดเลือดนะครับนะฮะพวกเนี้ยน้ำเราทำเลยทำให้สภาพร่างกายดิหน้าฝนที่มันยุงเยอะๆนะครับมีเหลือบตอนกลางวันอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยได้พอสมควรเลยสังเกตเนี่ยหางมันไม่ค่อยปัดเท่าไหร่หรอกเนี่ยหางไม่ค่อยปัดเท่าไหร่หรอกไม่ใช่เป็นเพราะว่าขี้โคลนมันมันไปไอ้นี่นะมันเป็นมันเขาเรียกอะไรมันเป็นวัวที่แบบว่าเจอน้ำไม่ได้พวกนี้ถ้าเจอน้ำนะมันโอ้โห มันเหมือนแบบว่าออนเซ็นของมันเลยดีๆนี่เองนะครับนี่คือโอ้โหแล้วดูตูดดิ มันหนานะมันหนามากเลยนะครับหนามาก แต่ ชุดนี้เป็นชุดลูกที่เกิดจากพ่อที่ตั้มมีทั้งหมดนะนะครับต้องแจ้งก่อนนะพวกนี้เป็นชุดที่ไม่มีน้ำเชื้อเอ่อภายนอกนะส่วนใหญ่น้ำเชื้อเนี่ยมันจะอยู่เอ่อเขาเรียกตั้มเอาไว้ใช้ทำเองนะครับนะฮะนี่จะแบบนี้เลยอะไรดูนี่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  นี่นี่เด็กใหม่นี่เด็กใหม่อันนี้จะเป็นลูกเจ้าหมีแดงนะครับลูกเจ้าหมีแดงนี่เป็นเป็นออกมาแนวแองกัสละก็จะนิ่มโดยเยื่อใยละนะครับออกมาแนวเป็นแองกัสเลือดสูงละ เอ่อคุณ ชัดชัยเอ็มทันใจถามว่าผมมีแม่ลูกผสมบามัน ท้องเจ้าน้ำขึ้นอยู่หนึ่งแม่ ธันวานี้กำหนดคลอด รอลุ้นผลอยู่ครับโอ้แล้วเกิดมานะครับนะฮะคุณชันชัยครับนะคุณชัดชัยออกมาไม่ต้องขุดเขานะครับลูกเจ้าน้ำขึ้นทุกตัวตั้มไม่ได้ขุดเขาครับนะฮะลูกเจ้าน้ำขึ้นทุกตัวไม่ได้ขุดเขานะไม่ต้องขุดเขาเลยไม่มีเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้มเอ่อมารู้แล้วว่ามันเป็นพีพีเพราะนั้นไม่ต้องไปขุดเขาเลยนะครับอันนี้ฝากเก็บเป็นเอ่อปีกย่อยนะนะครับสำหรับเอ่อตรงส่วนของลูกเจ้าน้ำขึ้นนะสายพันธุ์เจ้าทอนอันนี้เพศผู้นะเดี๋ยวไปดูเพศเมียกันต่อ เพศเมียอยู่ฝั่งนู้นโน่น standby เขายืนรอเราอยู่นานแล้วแต่พอดีตั้มเพิ่งว่าง <laughs> เพิ่งว่างได้มีโอกาสมาไหลนานๆมาไลฟ์ทีนึงก็เอาซะหน่อยนะครับนะฮะสำหรับการเลี้ยงวัวมันเป็นอาชีพที่เอ่อตั้มเชื่อว่าตั้มเป็นที่ต่างประเทศมานะ มันคือ มรดกส่งทอดสู่ลูกสู่หลานโดยทำเป็นอาชีพเป็นหลักได้นะครับนะฮะและตอนนี้มันกำลังเป็นรูปธรรมรู้ไหมครับเพราะอะไรนะฮะคนที่ทำจริงเท่านั้นนะครับตั้มใช้คำนี้นะคนที่ทำจริงเท่านั้นมันจะอยู่กับสัตว์หน้าขนที่เรียกว่าวัวนี้ได้ตั้มใช้คำนี้นะลองไปประมวลดูนะครับมีค่าใหญ่ๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับนะฮะพยายามที่จะเอ่อเลี้ยงวัวแบบว่าเขาเรียกอะไรพิถีพิถันแล้วก็จริงๆจังๆสุดท้ายถ้ามันไม่เกิดจากความรักเนี่ยต้องว่าค่อนข้างจะยากหน่อย ต้องใช้คำนี้เลยนะครับไม่เกิดจากความรักมันจะยากหน่อยนะครับนะฮะแล้วความรักความใจใส่นี่แหละนะครับมันจะทำให้เอ่อสัตว์หน้าขนเนี่ยมันเป็นอาชีพแล้วก็ส่งทอดสู่เอ่อทายาทเราได้นะครับพวกนี้เลยนะ อ่ะชุดนี้เป็นชุดเพศเมียนะครับนะฮะเป็นเพศเมียตัวนี้เป็นลูกเจ้าน้ำขึ้นนี่นี่ชอทอนี่ลูกน้ำขึ้นอีกหนึ่งตัวนี่ ตัวนี้แม่เป็นบาร์มันเลือดสูงนะครับแม่เป็นแม่นำเข้าจากต่างประเทศนี่ตัวนี้ นี่จะเป็นแบบนี้นะครับนะฮะถ้าเป็นต่างประเทศตัวนี้ราคาสูงมากนะครับราคาสูงมากเพราะอะไรเนี่ยเห็นไหมเอ่อตัวเนี้ย เห็นไหมตั้มเขียนว่า P ไว้เลขท้ายเพราะว่าตัวนี้เป็นวัวไม่มีเขาแต่แต่พ่อไม่มีเขาแล้วก็ไม่เคยขุดเขาเลยนะครับสวัสดีครับคุณพยัคฆ์ครับนะฮะเนี่ยตัวนี้ก็ไม่เคยขุดเขาเช่นเดียวกันนี่ฮะสาวๆตัวนี้ไซส์ประมาณสัก เอ่อ ขวบขวบขวบกับอีกนี่ก็จะเป็นสาวนะอีกสักพักก็จะเป็นสาวแล้วนะขวบนิดๆนะครับขวบนิดๆแล้วนะครับตัวนี้ขวบนิดๆแล้วนะไปดูไปดูไปดูพวกเจ๊ใหญ่ๆหน่อยเป็นยังไง เจ๊ใหญ่ โอ้ ท้องมันเนี่ยโอ้โหพ่อคุณโอ้โหดูสิเนี่ย ท้องมันเนี่ย โอ้โหนี่ก็เจ๊ใหญ่โอ้โห โอ้โหเจ๊ใหญ่มาปั๊บเลยตับเลย นี่นี่ก็เป็นลูกเจ้าน้ำขึ้นนะครับตัวนี้นี่ลูกเจ้าน้ำขึ้นเหมือนกัน คู่นี้จะเป็นคู่เจ๊ใหญ่คู่เป็นสาวแล้วนะครับนี่คู่เป็นสาวแล้ว โอ้โหเป็นไง โอ้ นี่เหมือนอยู่ที่เหมือนตั้มไปอยู่ที่ต่างประเทศเลย ได้ได้ดูแบบเอ่อ ตัวแบบบุบบับบุบบับนะฮะบุบบับบุบบับนี่เป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะเพศเมียทั้งหมดเลย โอ้นี่นี่นี่สาวใหญ่ก็เป็นแบบนี้นี่นี่เป็นสาวแล้วนี่เห็นไหมเพศเมียลูกเจ้าน้ำขึ้นเป็นสาวแล้วเป็นแบบนี้ นี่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  อันนี้ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่ก็เป็นสาวแล้ว นี่นี่นี่โอ้โห บึ้มเลยนะไซส์นี้ต้องว่ามีประมาณหกร้อยห้าสิบกิโลเนี่ยเพศเมียไซส์เนี้ย หกร้อยห้าสิบกิโลไม่หนีเพราะอะไรรู้ไหมมันทั้งลึกทั้งยาวเลยแล้วดูแนวหลัง โอ้โห กว้างและยาวมากดูสิเนี่ย อือหือเนี่ยเวลาเป็นสาวครับนะฮะแล้วมันทำให้บอกแล้วว่าตั้มเรื่องอัตราแลกเนื้อเนี่ยเป็นอะไรที่ เอ่อ ตั้มค่อนข้างจะ expect หรือว่าค่อนซีเรียสกับมันมากนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอัตราแลกเนื้อไม่ดีเนี่ยมันแทบจะบอกโจทย์เราเรื่องของ ตลาดที่เราทำ good grade นะเราทำ good grade นะครับนะฮะจะเป็นออกแนวแบบว่าสุขภาพแนว good grade แนวสุขภาพเพราะฉะนั้น มันอัตราแลกเนื้อเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำกำไรให้เราดีที่สุดเพราะฉะนั้นสำคัญเลยครับสำคัญเลยที่ตั้มต้องบรรจุลงไปในพันธุกรรมของ วัวนะครับของชาวฟาร์มทุกตัวเลยนะฮะดูเป็นสัตว์ปะนะน่าจะเป็นสัตว์แล้วนะน่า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 เป็นสัตว์ละเดี๋ยวน่าจะผสมพรุ่งนี้น่าจะผสมพรุ่งนี้นะโอเคนะครับนะฮะสนใจยังไงติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับโอ้ดูแม่นางดู น่ารักน่ารักไม่ลุกเลยลูกเอ้ยดูนะ นอนโหดูนี่ตั้มอยู่ใกล้มากเลยนะ ดู ไม่เคยฝึกไม่เคยไม่เคยแบบมามามาเล่นกับเขานะแล้วดูเชื่องมากอารมณ์นะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับนะฮะวันนี้พามาชมเอ่อเต็มตัวจะเข้าดูหนาวแล้วเนาะก็เลยพามาดูเอ่อพันธุกรรมนะครับนะฮะหนาวหนาวนะครับเต็มตัวรับหนาวหนาวนะนี่ผ่านร้อนผ่านฝนมาแล้วนะสบายสบายแล้วดูเนื้อตัว ว้าว นะขอบคุณมากครับเข้ามาแล้วก็ฝากไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่นี่ลุงเชาวฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชนะสนใจตัวไหนหรือยินดีเอ่อตั้งยินดีนะให้คำปรึกษานะครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าพาไปไลฟ์ที่ไหนที่ไม่ซ้ำ ไปอีกนะนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้สวัสดีครับ